ติ่งเนื้อเนี่ยก็จริงๆถ้าเป็นเด็กๆวัยรุ่นคงนึกภาพไม่ออกครับแต่ผู้ใหญ่มาอย่างผมเนี่ยพอสักประมาณช่วงจะ40เนี่ยประมาณเนี่ยเริ่มแล้วเอ๊ะทำไมอยู่ที่คอเรามีเป็นก้อนเหมือนงอกเป็นเนื้อเป็นติ่งๆขึ้นมาแต่ตามคอจะเยอะหน่อย ประเด็นคือมีการแชร์คลิปในโซเชียลเนี่ยเขาพูดว่าติ่งเนื้อเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับมันเป็นสัญญาณอันตรายนะมันเป็นสัญญาณของคุณนะมีร่างกายมีภาวะดื้ออินซูลินดื้ออินซูลินก็คือร่างกายปกติต้องสร้างอินซูลินขึ้นมาช่วยจัดการเปลี่ยนแปลงน้ำตาลใช่ไหมครับให้กลายเป็นไขมันหรือทำงานเอาไปทำงานได้เนี่ยแต่ถ้าร่างกายเนี่ยมันมีปัญหาภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันก็จัดการน้ำตาลไม่ได้แล้วก็เป็นโรคเบาหวานได้อีกคนก็แตกตื่นตกใจกันใหญ่เลยนะก็เลยเช็คข้อมูลว่าเรื่องจริงแค่ไหนคำตอบคือพอเช็คกับทางด้านกรมการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่ใช่อันนี้เป็นข่าวปลอมคือคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็มีสิทธิ์นะจะเกิดลักษณะต่างๆขึ้นในร่างกายได้ติ่งเนื้อจะเป็นลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นเบาหวานอีกอันที่เห็นเด่นชัดมากคือมีปื้นดำๆที่หลังคอนี่ชัดเจนมากแต่ติ่งเนื้อเองก็เกิดขึ้นโดยปกติครับนะเพราะคนเริ่มมีอายุมากขึ้นคนสูงอายุขึ้นคนที่มีภาวะอ้วนเริ่มเข้าตัวแล้วนะครับมันก็มีเกิดขึ้นได้แต่ธรรมชาติครับขึ้นกับพันธุกรรมครับทีนี้มันก็เลยเกิดความบังเอิญขึ้นมาว่าคนอ้วนนะคนที่มีติ่งเนื้อขึ้นเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มีโอกาสมีความเสี่ยงเป็นโรคไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวานโรคหัวใจอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนโดนเชื่อมโยงกันนะครับฉะนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าถ้าท่านมีติ่งเนื้ออยู่แล้วก็ท่านจะบอกว่ากลัวจะเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเพราะว่าดื้ออินซูลินไม่ใช่นะครับไม่ได้มีสัญญาณอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเกิดไม่สบายใจก็ไปยิงเลเซอร์ออกก็ได้ครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดดูแล้วมันค่อนข้างจะน่ากลัวเช่นมันใหญ่มากนะครับหรือว่ามันมีลักษณะของการขึ้นเยอะเกินไปเนี่ยไปอาจจะไปปรึกษาแพทย์ผิวหนังก่อนนะครับว่าเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับยังไม่ต้องรีบตกใจว่าฉันเป็นพวกดื้ออินซูลินแล้วนะครับ